สวัสดีค่ะ พ้อกันยามมื้อแลงพี่น้อง เข้าพรรษามาได้สองมื้อ เออเพิ่นพระครูว่า ปีนี้ก็มีการร้องสารพันสืบสานประเพณีแต่ละวัดแต่ละชุมชน ได้กลอนสรภัญญะมากกลอนคุณบิดามารดาว่าซั่น ก็เลยเอามาทวนบ่ทันได้ได้ ก็มานั่งปิ้ง ย่างเนื้อหมู ย่างหน้ากากหมู สู่หลานกินแลง ก็เลยเอาหนังสือมามาทวนให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะสนอกว่าพี่น้องฟังก่อนสารพัน สรภัญญะคุณบิดามารดาเอาฟังก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ โอบิดา และมารดา บุญคุณนั้นหนาดังแผ่นฟ้า แผ่นดิน กราบประทมบรมคุณมุนิน ทั่วทั้งแดนดินยอมยกย่องบูชา เกิดมาแก้วตายา ใจ แม้นมีผู้ใด คอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใด น้อเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่ เป็นผู้เป็นคน มีความสุขล้น มียศศักดิ์นานา พ่อแม่คอยอนุโมทนา คอยเมตตาให้ลูกหลายามจน ก่อนตายมาลายชีวิต ปันให้ทรัพย์สิน บรรดาลูกทุกคน นี่แหละนาบุพการีชน ในสากลหาเทียบเท่าเปล่ามี ท่านคือร่มโพธิ์ทองของเรา เป็นลูกเป็นเต้าอย่าปราบปลื้มลืมตน ทั้งเศรษฐีหรือผู้ดีมีจน น้อมกระมลปนนิบัติพัดวี กตัญญูกตเวที อันเครื่องเหล่านี้คือค่าราคาคน ปราชญ์โบราณสรรเสริญเยินยน ให้เป็นคนล้ำเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์เมื่อยามเฒ่าแก่ ทั้งพ่อและแม่และปู่ย่าตายาย มอบเคารพอภิวันยานาย น้อมขโนใจให้สมสุขสำราญ แทนคุณเมื่อถึงการไว้จน ลงสร้าง กุศลสากลบุญส่งไป กุศลทานเหมือนยานกลไก ไหลเลื่อนไปหนุนเนื่องเมืองสวรรค์ เทวา อารักษ์เบื้องบน โมทนา กุศล ในผลบุญให้ ทาน เปล่งวาจาสาธุสาธุการ แล้วลงจานเขียนชื่อในแผ่นทอง ผู้ใด ได้ก่อทุกกรรม ทำความเจ็บช้ำ ให้พ่อแม่แห่งตน ปลิดชีวีบุพการีชน ทุกทุกคนถึงก้นอเวจี กตัญญูกตเวทีธรรม จึงเพียรสอนย้ำ เน้นในเรื่องแทนคุณ ลูกกี่คนพ่อแม่คอยเกื้อกูล ให้สำนึกบุญแทนพระคุณท่านเถิด เออ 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 เออเออ น้ำสมุทรสุดแสนเลือกวัดลิงได้ ภูเขาสูงสุดทั่วฟ้าตามองเห็น น้ำใจคนมันลึกล้ำพันละนา ตั้งแต่ป่าอยู่ในบ้านยังนับตัวบ่มีใด ละคุณบิดามารดานี่บ่มีแนวสิเปรียบใส่ คนฟัง เออ โอ้ยเด้น้อเอาแผ่นดินแผ่นฟ้ามาเป็นแผ่นแผ่นกระดาน น้ำสมุทรขอบกันเอามา จุ่มเป็นหมึกยกเอาเขาพระสุเมนเฮ็ดปากกาโนเขียนแต้ม ยังบ่ ปานคุณเจ้า ขันสองเขือพ่อกับแม่ของเฮา เด้อ ละคำแพงเอ๋ยยามเพิ่นเฒ่าแก่แล้ว เฮาควรเลี้ยงตอบสนองเพิ่นเด้อ เออเออเออ น้อง ลูกกี่คนพ่อแม่คอยเกื้อกูล ให้สำนึกบุญ แทนพระคุณท่าน เถิด จังสี่แหละพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่บ่มีแนวเปรียบเพิ่นว่าเอาแผ่นดินแผ่นฟ้ามาเป็นแป้นแผ่นกระดานผู้นี้ เออเอาน้ำสมุทร แม่น้ำสมุทรมาเป็นน้ำหมึก เขาพระสุเมรุเห็นปากกา ปานนั่นก็บ่ทอคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่มิฉะนั้นลูกเต้าหลานเหลนสุขุสุคนบ่ว่าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่มีแต่แม่เอามาถิ่มให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงปู่ย่าตายายเพิ่นก็มีบุญมีคุณคือกัน มิฉะนั้นก็ คือเอาผู้ใดเลี้ยงผู้ใดบ่เลี้ยงเลี้ยงบ่เลี้ยงก็คือเพิ่นมีบุญมีคุณเพิ่นให้กำเนิดเพิ่นให้ชีวิตเฮามาเนาะ ขอบบุญขอบคุณก็แล้วกันเด้อมื้อนี้ก็ฝากไว้ ซ้ำนี่ซะก่อน มื้อหน้าฟังกันใหม่ ขอบคุณค่ะ